หนึ่งเจ็ดสาม Cactus Channel
ว่าใครชอบคลิป Unbox แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย จริงๆอ่ะเราเรามีต้นไม้ที่แบบเรา <laughs> ซี เอฟ มาบ่อยๆอยู่แล้ว
ซี เอฟ มาบ่อยบ่อยอยู่แล้ว
อะไรเงี้ยก็จะได้เอามาเปิดให้ดูแล้วก็ส่วนไหนที่ คือเห็นไม้แล้วเราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำสวนให้นะคะ สวัสดีค่ะ แม่ตู่นะคะจากเพจหนึ่งเจ็ดสาม Cactus นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำตัว Unbox ไม้ที่ แม่ตู่ ซี เอฟ มานะคะ นี่ เราจะมาดูด้วยกันว่า เราไม้ที่เรา ซี เอฟ มาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัวโรงเรือนใหม่ของเรานะคะ ที่เพิ่งย้ายมา ตอนนี้ก็ ยัง ขนย้ายกันไม่เสร็จ <laughs> ต้องใช้เวลาอีก ระยะหนึ่งนะคะ กว่าที่จะแบบว่า เก็บของเก็บอะไรให้มันเข้าที่อะค่ะ ข้างหลังก็ยังรกๆอยู่ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่แม่ตู่ ซี เอฟ มาเนื่องจากเป็น โอกาสวันเกิดก็เลยบอกว่าเอาเงินส่วนหนึ่งที่ <laughs> อยากจะได้เอามาเป็นแบบของขวัญให้ตัวเองในวันเกิดนะคะ ก็เลยบอกว่าทำเป็น อี พี แบบ Special อี พี ละกัน ก็เป็นแบบว่า ไม้ที่แบบว่าแม่ตู่อยากได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เป็นกลุ่มของพวกฮาโวเทียค่ะ คือจริงๆเนี่ย เอ่อ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม แคคตัสเนี่ยเรามีไม้หลักๆที่เราสนใจอยู่สอง สองตัวนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ตัว อันแรกก็จะเป็นพวกกลุ่มยิมโนคาเลเซียม อันนั้นก็จะเป็นของของคุณพ่อบ้านที่เขา สะสมอยู่ ส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็น อ่า อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวที่เป็นแอสโตไฟตัม ก็เป็นคอลเลคชันที่แม่ตู่ชอบ เพราะจริงๆอ่ะตัวแอสโตเนี่ยเป็นไม้กลุ่มแรกเลยที่ ที่เราชอบสะสม เพราะว่า เราอยากอยากปลูกกระบองเพชร แต่ว่าเรา ไม่ชอบหนาม อืม ตัวแอสโตไฟตัมก็เลยเป็น เป็นไม้ที่ ถูกจริตกับเรา แล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็น ไม้ที่เป็นกลุ่มฮาโวเทียนะคะ นี่อันนี้กล่องที่เราได้มา ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นห้ากล่องนี้ นี้ นี่ มีดอกด้วยต้นหนึ่ง ลองเอาน้องออกมาดูก่อน ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเนาะ ตัวแรก อันนี้สีออกเข้มๆนะเนี่ย ไหนดูสิ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาไหมเวลาที่แบบ ซี เอฟ ต้นไม้มาเยอะมากๆแล้วแบบว่า <laughs> จะมี จะมี เกี่ยวกับเรื่องแพคเกจจิ้งของมันอะที่แบบเหมือนเราหาทางออกไม่ได้ว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบเออกระดาษทิชชู่ เหมือนอย่างเหมือนอย่างที่บ้านอย่างเงี้ย เวลา ซี เอฟ ต้นไม้มา แล้วเราเราได้เป็นทิชชู่มาอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ จะทำยังไงดี จะเอาไปเช็ดอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่ามันก็เลอะคราบดินอะเนาะ แต่ถ้าแบบเป็นพวกกล่องแบบกล่องไปรษณีย์อย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เออ เอามาทำอะไรต่อได้ อย่างเช่นแบบพับเก็บไว้อย่างที่บ้านเนี่ย ก็จะ ก็จะพยายามไม่ทิ้ง <laughs> ด้วยความที่เราขี้เหนียว <laughs> ก็ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ารู้สึกแบบเสียดายที่ต้องทิ้งกล่องอะไรเงี้ย เราก็เลยจะใช้วิธีการตอนแรกๆอ่ะ คือตอนแรกๆเราอ่ะทิ้งหมดเลย เพราะว่าเราเก็บไม่ไหว เพราะว่า คือต้นไม้ที่ ที่ ซี เอฟ มาที่บ้านอ่ะ คือแบบบางวันอ่ะมาเป็นสิบสิบกล่องอย่างเงี้ย เราก็คือแบบ คือที่บ้านอ่ะ ทั้งวันก็จะแบบ ต้องคอยออกมารับของอ่ะ ออกมารับของจนแบบว่า จนขนส่งอ่ะ เดี๋ยวนี้คือรู้แล้วอะว่าต้องเอาของไปวางไว้ตรงไหนอ่ะ คือคนในบ้านไม่ต้องออกมารับแล้วอ่ะ <laughs> คือบอกว่า เอ้ย พอแบบมาส่ง เอาต้นไม้มาส่งที่หนึ่งเจ็ดสามแคคตัสเนี่ยก็รู้แล้ว มีตำแหน่งที่ ที่ขนส่งเขาจะรู้ว่าต้องวางไว้ตรงไหน โห ต้นนี้ออกดอกด้วยอ่ะ แต่แบบ ดูสิ มันแอบแบบ <laughs> ด้วยความที่มันมาถึงจริงๆอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะแม่ตู่จะแบบ อยากจะอัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ติดภารกิจก็เลยต้อง ก็เลยวางทิ้งไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ลืมไปว่าเราซื้อต้นที่มันมีดอกมาด้วยอะ ไม่อย่างนั้นก็จะได้ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม อันนี้กลับมาตรงเรื่องของแพคเกจจิ้งเนาะ เวลาที่แบบ ซื้อต้นไม้มาอะไรเงี้ย เพื่อนๆมีไอเดียกันไหมว่าแบบ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อได้บ้างอะ อย่างเช่นแบบ กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ย หรือแบบ ตัว bubble อะ ซึ่งแบบว่า bubble บางทีกว่าที่เราจะแบบ ได้มาก็ บางทีมันก็เสียรูปหมดแล้วอะ มันก็เละเทะแล้วนี่ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูทีเดียวนะ ต่อมานะคะ รอบนี้ก็จะเป็นไม้เขียว เป็นฮาโวเทียที่มันเป็นไม้เขียวทั้งนั้นเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ อืม ตัวนี้สวยมาก ดู ดูสิ เออ มันสวยมากเลยอ่ะ อลังการอ่ะ แล้วก็มีติดดอกมาด้วยอ่ะ มันเหมือนมันเป็นช่วงเนาะ แบบช่วงนี้คือแบบว่าพวกฮาวาเทียจะออก จะพากันออกดอก ช่วงหน้าหนาวแหละ ตั้งแต่ช่วงหน้าหนาว นี่ ส่วนอันนี้ คือซื้อต้นไม้จากร้านเนี้ย เราอะซื้อมาหลายรอบแล้ว หลายต้นแล้วแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ เราชอบตรงที่เขาแบบใส่ใจอะ ด้วยความที่เขาเป็นสวนใหญ่เนาะ เขาก็จะแบบ ห่อมาให้อย่างดี แล้วก็ส่งถึงเร็ว คือแบบอย่างเช่นบางครั้งอะ เขาบอกว่าเขาจะมีรอบส่งวันแบบ จันทร์พุธศุกร์เงี้ยค่ะ แต่แบบ สุดท้ายอะ เขาก็มาส่งให้เราวันอังคาร ของมาถึงบ้านเราประมาณวันพุธ แล้วก็กว่าเราจะได้ unbox ก็วันพฤหัส ทิ้งเวลาไปนาน โอ้โห โห สุดยอด ดูสิ นี่ เฮ้ย เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ต้องแบบ อย่าให้ ป้ายมันมาปนกัน ต้นสุดท้าย คือจริงๆไม้กลุ่มฮาวาเทียมันแบบมีเสน่ห์มากเลยนะ คือต่อให้แบบมันจะเป็นไม้เขียวอะเราก็จะรู้สึกว่า เออ มันสวยดีอะมันจะมีความ มีความเป็นใบที่มันเป็นเอกลักษณ์มาก คือแต่ละแบบมันก็จะมี เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย เราจำได้ว่า คือตอนแรกที่เราซื้อฮาวาเทียมา สมัยตอนนั้นก็คือแบบ ยังแบบแค่ชอบอะเรายังไม่ได้แบบศึกษาว่ามันมีต้นอะไรบ้างอะไรเงี้ย อืม อุ้ย อันนี้เขาแถมมาให้แน่เลยอ่ะ อุ้ย เออ ใช่ เหมือนเขาจะแถมมาให้นะเนี่ย อือฮึ ห่อมาดีมาก ดีจนแกะไม่ออกเลย <laughs> อ่า นี่ไง โห ตัวนี้ต้น ต้นนี้นี่รู้สึกว่าจะราคาแพงสุดอะ คือที่ ที่เราซื้อมาใน สี่ห้า ต้นอันเนี้ย มันก็จะราคาหลัก หลักร้อยต้นๆนะคะ คือแบบว่าชอบความที่มันต้นใหญ่อะ แต่ว่าราคามันก็ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ย คือตอนซื้อมาเขาก็จะแบบลงทีเยอะๆๆๆๆๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราก็มาไล่ดูอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ้ย อันนี้เราก็ชอบ เราก็กดรับกดรับอะไรเงี้ย รับไปรับมารับมาห้าต้นจ้า ฉลองวันเกิดเลยจ้า อันนี้ อันนี้น่ารัก ต้นเนี้ยมันจะแบบแพงสุดในบรรดาที่เราแบบซื้อมา แพงสุดของเราก็คือสามร้อย นี่ นี่ จะให้ดูทีละต้น แต่ว่าตอนนี้เราแกะหมดไปแล้ว ห้าต้นที่เราซื้อมา แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเขาจะแถมให้ เพราะว่าซื้อทั้งหมดเนี่ยก็คือเกือบไม่เกือบเลย พันกว่า พันกว่าบาท ต้นละร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ รวมๆกัน แล้วก็ต้นสุดท้ายที่บอกว่าแพงสุดก็คือสามร้อย รวมๆกันแล้วก็พันกว่าบาท พันต้นๆ นี่ อ่ะ นี่ อันนี้ อันนี้ต้นแรกนะคะ ชื่อของมัน ชื่อของมันก็ขึ้น นี่ เขียนว่า Splendid Hybrid นะคะ ก็คือ Haworthia Splendid Hybrid ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็คือลักษณะใบจะแบบมีความแข็งนะ ตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยคือมันจะแบบแข็งเลยอะ คือมันไม่นิ่มอะ แต่มันจะมีแบบเหมือนความใสของ ของตัวเกล็ดใบด้วย เนี่ย อือฮึ อ่า นี่ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะแข็งๆ มีความแบบเป็นจะงอยนิดนึง เห็นไหม ตรงนี้ ก็สวยนะตัวเนี้ย คือถ้าเลี้ยงแล้วคือมันโตอ่ะ มันน่าจะใหญ่ได้เลยอ่ะ แล้วก็เนี่ยแอบมีติดหน่อ ติดแบบหน่อมานิดนึง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้า ถ้าในอนาคตมันโตได้แบบไวอ่ะ ก็จะเอามาขยายต่อ แต่จริงๆ ฮาโวเทีย คือสามารถที่จะขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ได้โดยการดึงใบอ่ะ ของมันมาชำใบ แล้วตรง ตรงที่มันดึงออกมา ตรงเนี้ย ที่ดึงออกมา มันก็จะแตกรากอีกทีนึง แตกใบออกมา ก็เอาอันนั้นมาขยายพันธุ์ได้ หรือ หรือจะรอให้มันออกดอกแล้วก็ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์ก็ได้ ก็จะได้เป็นเมล็ดออกมาค่ะ อันนี้คือต้นแรก ต้นนี้ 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 เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดูดอกมัน ดอกมันก็จะแบบว่า งอนิดนึง เพราะมันมาอยู่ในกล่อง แล้วมันก็คงแบบคดเคี้ยวอยู่ในกล่องอะค่ะ ก็ ก็เลยเสียรูปไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ ก็จะเป็นแนวไม้เขียวนะคะ ตัวกีบตัวเนี้ยก็จะแข็ง มีความหนาแข็ง แบบว่าคือเอกลักษณ์ของแบบไม้ฮาโวเทีย คือเวลาที่มันโดนแสงนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นใส เป็นสีขาวใสเลย สวยมาก นี่ ต้น ไม่ค่อยมีตำหนินะ ต้นเนี้ย ต้นนี้มันชื่อว่าบาเดียไฮบริด ก็คือฮาโวเทียบาเดียไฮบริด ก็มีดอก แล้วก็มีแบบเหมือนจะมีดอกมาอีกอันนึงด้วย ดูสิ อือฮึ อันนี้คือต้นที่สอง ต่อมาต้นที่สาม ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวย สวยมากเลย นี่ ดูมันใหญ่มากเลยนะ คือดูขนาด เนี่ย ถ้าเทียบแบบเนี้ย นี่คือกำมือหนึ่งอะ <laughs> คือที่บ้านก็จะแบบชอบใส่กระถางสูง เพราะว่าใส่แล้วมันดูโชว์ต้นดีอะ ไม่รู้ว่าบ้านอื่นจะจะชอบเหมือนกันไหม แต่แบบคือบ้านนี้จะชอบแบบใช้กระถางสูง เนาะ อันนี้ นี่เลยครับ ความสวยของมัน คือเห็นแล้วคือแบบ ต้องซื้อมา คือ เนี่ย เวลาที่มันโชว์กับแสงไฟอะ ตรงเนี้ยมันจะเล่นแสงมากเลย แล้วมันคือแบบ มันใสอะ ใสแล้วก็วาวมากอะค่ะ แต่ว่า อาจจะต้องขุนให้มันเงากว่านี้นิดนึง เพราะว่าได้มาเนี่ยมันจะมีความด้านหมดเลย ด้านแล้วก็มีฝุ่นอยู่นิดหน่อย สี่ ต้นที่สี่ตัวเนี้ย คือซื้อมาเพราะชอบทรงมัน นี่ นี่ นี่ดูให้ดูตรงนี้ นี่ มากันอย่างนี้เลยจ้า นี่ สวยมาก ดู แล้วคือแบบ นางแบบเป็นทรงสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> เออ มันสูงขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็มีแห้งนิดหน่อย แต่ว่ารากยังโอเค จริงๆก็น่าลงรากลงกระถางได้เลย ตัวนี้จะเป็น แล้วก็ต่อมา ต่อมาเป็น ต้น ต้นที่ได้มาฟรีละกันแถมมา ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนที่บ้านเราก็จะมีแล้วนะ เป็นออปตูซ่าไฮบริด ก็แบบที่เราคุ้นๆตากันเนาะ แถมมาให้ อันนี้ประทับใจมาก ได้ต้นแถมมา ก็อันนี้ Obtusa Obtusa Hybrid นี่ขนาดอะ สุดท้ายก็คือต้นนี้ตริงชอบมาก คือแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ที่ตัวใบมัน นี่ มันจะแบบว่านี่มีขน ตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่หนามแหลมนะ เออ มันก็จับได้แหละ แต่มันจะมีความแบบเป็นขนๆน่ะ คือแบบเหมือนตะขาบอะ เหมือนขาตะขาบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่สวยนะ สวยมากเลย แล้วก็มีเอกลักษณ์มากอะ เห็นแล้วก็จะสะดุดตา เอ่อ รีวิวนะคะ เกี่ยวกับตัวฮาวาเทียของ ของแม่ตู่วันนี้ที่ ซี เอฟ มาเปิดกล่องให้ดูนะคะ ก็มีทั้งหมด หก ต้นนะคะ ก็จบไปแล้ว แต่ว่า ยังมีขั้นตอนที่รอเราอยู่ <laughs> ก็คือต้องเอาลงดินนะคะ จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิป Unbox แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย ก็เดี๋ยวจะทำตัว Unbox มาให้ดูบ่อยๆ เพราะว่า ซี เอฟ มาบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็จะได้เอามาเปิดให้ดู แล้วก็ส่วนไหนที่ คือเห็นไม้แล้วเราชอบอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำสวนให้นะคะ ท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทั้งเพจ แล้วก็ติดตามทั้งในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และส่วน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามได้ที่ เพจ หนึ่งเจ็ดสาม Cactus อย่าลืมเข้ามากดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับข่าวสารหรือสาระต่างๆ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ เจอกันอีกครั้งใน อี พี หน้านะครับ